อาชีพ คือกิจกรรมที่บุคคลหนึ่งๆทำเพื่อหารายได้เลี้ยงชีพ และนี่คือ 5 อาชีพที่หายไปตามกาลเวลา อาชีพที่ 1 คนตัดน้ำแข็ง เนื่องจากสมัยก่อนไม่มีเครื่องทำความเย็น น้ำแข็งจึงเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากและราคาแพง การผลิตน้ำแข็งจึงต้องพึ่งพาอาชีพคนตัดน้ำแข็งเท่านั้น โดยอาชีพนี้จะใช้เลื่อยตัดน้ำแข็งจากทะเลสาบ หรือแหล่งน้ำที่เป็นน้ำแข็งในหน้าหนาว สำหรับอาชีพนี้เป็นงานที่ต้องเสี่ยงอันตราย เพราะต้องทำงานในสภาพภูมิอากาศที่เย็นจัด น้ำแข็งที่พวกเขาตัดออกมา มักจะถูกซื้อไปถนอมอาหารเป็นหลัก ไม่ค่อยนิยมนำไปทานเล่น เนื่องจากราคาแพง ซึ่งปัจจุบันอาชีพนี้ถูกแทนที่ด้วยตู้เย็น และเครื่องทำน้ำแข็ง 2. คนจุดตะเกียงตามท้องถนน สมัยก่อนดวงไฟตามท้องถนนยังเป็นตะเกียงน้ำมัน ที่ต้องมีคนจุดถึงจะสว่าง อาชีพคนจุดตะเกียงน้ำมันจึงเกิดขึ้น หน้าที่ของพวกเขาคือ การเดินจุดตะเกียงบนถนนทีละดวงทีละดวง ในตอนพลบค่ำและคอยเติมน้ำมันตะเกียงให้ไฟส่องสว่างอยู่ตลอดทั้งคืน ดูแล้วเป็นอาชีพที่เรียบง่าย แต่ก็มีความเหนื่อยไม่ต่างจากอาชีพอื่น ทุกวันนี้ดวงไฟตามท้องถนน เปลี่ยนไปใช้ระบบไฟฟ้าที่ปิดเปิดอัตโนมัติแล้ว อาชีพนี้จึงไม่จำเป็นอีกต่อไป 3. อาชีพคนปลุกตอนเช้า เมื่อราวๆ100 กว่าปีก่อน คนทั่วไปก็ต้องตื่นเช้าไปทำงานเหมือนคนในยุคปัจจุบัน และการตื่นสายเองก็เป็นปัญหาที่อยู่คู่กับคนทำงานมานานแสนนาน คือเมื่อสมัยก่อนไม่มีนาฬิกาปลุกในแบบปัจจุบัน แต่เขาใช้อะไรปลุกกันล่ะ คำตอบก็คือ ใช้บริการคนปลุกตอนเช้านั่นเอง คือคนปลุกก็จะไปเคาะหน้าต่างห้องนอนให้เราลุกขึ้นมาจากเตียงตามเวลาที่ได้ตกลงกันไว้ สุดท้ายอาชีพนี้ก็ถูกแทนที่ด้วยนาฬิกาปลุกในรูปแบบต่างๆ 4. คนฟังเสียงเครื่องบิน ในยุคที่เทคโนโลยียังไม่ก้าวหน้า การตรวจจับเสียงเครื่องบินข้าศึกยามสงครามจำเป็นจะต้องใช้ความสามารถของคนฟังเสียงเครื่องบิน ซึ่งหน้าที่ของอาชีพนี้คือ นั่งประจำตำแหน่งอยู่ในเครื่องขยายเสียงขนาดมหึมา และฟังเสียงเครื่องยนต์บนท้องฟ้า แต่การกระทำนี้ก็ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่ามีความแม่นยำเพียงใด แต่สุดท้ายอาชีพนี้ก็หายไป เพราะมีเทคโนโลยีเรดาร์เข้ามาแทน 5. เด็กวางพินโบลิ่ง โบลิ่งจัดว่าเป็นกีฬาที่ยอดฮิตมานานแล้ว และเมื่อ 70 กว่าปีก่อน ลานโบลิ่งจะมีเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ นั่งเรียงรายกันอีกฟากหนึ่งของลานโบลิ่ง เด็กเหล่านั้นคือเด็กวางพิน ซึ่งมีหน้าที่เรียงพินหลังจากที่ลูกค้าโยนลูกโบลิ่งลงไปแล้ว ในปัจจุบันเด็กเรียงพินถูกแทนที่ด้วยระบบวางพินอัตโนมัติ และที่สำคัญคือการเอาเด็กมาทำงานแบบนี้ยังเป็นการใช้แรงงานเด็ก ซึ่งนับว่าผิดกฎหมายอีกด้วย สุดท้ายแล้วอาชีพที่หายไปเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ และเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเผชิญ การเตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ โดยการพัฒนาทักษะของตนเองอยู่เสมอ และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณครับ